เห็นไหมเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ เหยียบเหยียบไม่ต้องไปกดตรงนั้นค่ะ เหยียบตรงนี้เลยหนูเหยียบไป เหยียบไปเลยลูกเหยียบไป นั่นแหละแล้วก็มองหน้ามองมันจะชนตาน่ะมองไป มองไปเหยียบลง เหยียบลง
เหยียบหมู
มันเจ็บหู
เหยียบหมู
ไม่ใจเจ็บหูนะ เอา ได้นะเอาพี่พลอยขับเอาพี่พลอยขับสลับกัน พี่พลอยขับหนูนั่งตรงนี้เอาขาเข้ามา พี่พลอยเหยียบเข้าไปเหยียบไปเลย เหยียบตรงนี้
หัว
ไปหากล่องดาบไปหาคนมาคุยเกิด
อุ้ยก็บ่รู้ว่าหนาคนนี่หนีเนาะ ก็เบิ้งแตะรถอยู่นี่ละ เหยียบเข้าไปลูกเหยียบไป มันก็เป็นหลวมๆแล้วนี่ น็อตจะหลุดบ่ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ มาเหมาแล้วจ้าขอบคุณค่ะ แต่มาหุ้งกินเขากันเด้อพี่น้องบัดนี้
กาดำก็มาเหรอ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแม่แตนปิดไลฟ์แล้วนะคะ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณค่ะเอา ไปหาใครคุณ เอาหาเด็กหน่อย โอ้เด็กหน่อยเซ็นเซอร์เด็กหน่อยพร้อมกัน สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เบิ้งยายทวดเตะ เบิ้งหายายทวดมาทวด โอ้ยบ่ไปคือบ่ไปน้องเพชรน้องพลอยคือทางฝุ่นเอาพี่เอาพี่เอาพี่ก่อน กล้องข่อยกันแล้วแต่อารมณ์เนาะเบิ้งเนี่ย เอาพี่มานี่ มาเอาพี่ เร็วๆเอา บ่ไปน้ำข่อยไหม เอา กล้องยังคือบ่ไปน้ำข่อย แบบเป็นรอบ129 บาทแบบเหมา 345ค่ะ จ้า อะไรอะลูก เอานมมาจากไหนนี่ขวดมาจากไหนลูก ขวดใหม่หรือขวดเก่าเนาะนี่เนาะ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
หาขวด เจ้าว่าหมุนข่อยหมุนมากเลยเนี่ย เออนั่นนั่น นั่น ดูสิทวดมีอะไรในนั้น ทวดมีอะไรอยู่ในนั้นดูซิ ดูซิ
โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์
โอ้ย จับเลยโอ้ยจะจับนะ ว้าย ว้าย มันกินอะไรอะลูก ว้า จ๋า โอ้ยยังเข้าไปยังลูกมันแคบขนาดไหม ออกมาออกมาเร็ว เอาผู้ใดน่ะไอ้โสมาแล้วพุดไอ้โสมาแล้ว พุด เอาเป็นตายยังมาเก็บใช่ไหมพุดเดี๋ยวเห็นบ่
บ่กูเหลี่ยม
นั่นล่ะมันเหลียงมันแต่แกล้งไม่ต้องอื่นไหม อื่นมันแกล้งเดี๋ยวเห็นเห็นไอ้โสคักให้
โสไปโสไป โสไปเฮ้ยหาโส
โสมาเอารถเต็ม แม่นบอกมึงเจ้าขี้ของเขามา
เที่ยวทุกคันเนาะสองคัน
เออ ยางมาเอารถเหรอ
มาไผวุ
มากับมูเต็มหน้าบ้านเลย
เด้อ เขาเบี้ยงนู่นนี่คือ
อย่าไปนะลูกอย่าไปนะ
อันนี้คือพระมาเอารถมา
ไปไม่ได้นะ รถเยอะ
เป็นไง
ไอโซมา
หาผู้สาวสิ
หาเรียนนะ
โซมาโซ
ที่ว่าเป็นหาเรียน อันที่ชี้ไปวันโศกกองไฟ
เอาจะได้กล้องจับเจ้าไปคุณไหม
ใช่ป่ะไปเลย
แต่จังบ่อยู่น้ำข่อยนี่นี่กล้องไหม เจ้าจะย่างไปกล้องข่อยไปน้ำเจ้าไหม
โอ้โห มันตัวเตียงมา
ไปก็เสียจังไหนเนาะ
มันไปแล้วผู้ใดพุงไงไปแล้วผู้นั้นไหมกล้องไหม ไปเลย
เนี่ย โอ้
ว่าไงหาพลอยเนี่ย
อะ
ว่าหยัง
เอาเงินไปตลาด ไม่แกนเอามาทูก่อนไม่แกน
คุณยายใช้กล้องตัวใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่แกน
อะ
เอามาทูก่อน
ไม่เอาปลาทูเรามีอยู่ค่ะ
จักบาท
มีอยู่พนะ
จักบาทไปตลาดอ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่สีนวล
จักบาทมาน้องพลอยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ตัว
กล้องใส่กล้องตัวไม้ข่อยทดลองกล้องนี่นี่มันยังนี่หมุนน้ำค้นไปทั่วทีบบ้างนะ
จักบาท
มันจะตาย
เซนเซอร์
ฮะ
โอเคค่ะ
เอาจักบาทบอกมา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอยากกับข้าวก้อนอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง
เอาที่บาท
สวัสดีค่ะ รู้แล้วว่ากล้องมันมองไปจังไหนมันนำเข้าไปจังไหนจังไหนรู้จักแล้ววัน ขอบคุณนะคะ พี่พายจะถวดไปหาหมอก่อนเล่าไข่ ยังเมื่อคืน2 คืนแล้ว ขอบคุณค่ะ ยายชีนวล แม่ไก่ ดีขยายดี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 อยู่ ดีอยู่หมุนไปเลยหมุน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 น้ำไม่โซไปแล้วโซเอ้ยเอากล้องอันนี้มักพอซ้ายให้ <laughs> ผู้ซ้ายผู้ใดยางมายางน้ำเหมือดไหมนี่แม่นั่น โอ้ย โอ้ย
ปิดแล้วก็เซ็นเซอร์ใหม่สิ
ปิดตรงไหนอ่ะ
ต้องกดที่เดิมนั่นแหละกดแช่ไว้
กดแช่ใช่ไหมคะ
ไฟมันหมดยัง
อ๋อนี่ไงมันจะหมุนอ๋อเนี่ย
นี่ยังมัน นี่ยัง
ใครเนี่ย
ยังเอา ที่โซ่เลย
โอเคค่ะ
โซ่ไปใส่ละ โซ่ไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณระพีเนื้อนา
โซ่ไปใส่
ใครเนี่ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
โซ่ไปใส่
ว้ายใครเนี่ยดูสิ ดูสิใครเดินตามคอยอีกแล้ว โอ้ยกล้องคอยไหมมึงเนี่ย
โซ่ไปไหนอ่ะ ฮะโซ่ไปไหน
น่ะ
เรียกโซ่สิ
เรียกหัวมา
เรียกโสมา โสไปแล้วโสไปหาเพื่อนแล้ว ที่โสไปเล่นกับเพื่อนแล้ว
ป้าหนิง ฮักฮักแม่คุณค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พลอย สวัสดีค่ะ
แดน
จ๋า เอามาจากไหนอะลูก หืม หนูเอามาจากไหน เอากำลังสิปิดเซ็ตบัดนี้ก็เชื่อมต่อช้าบัดนี้